ค่ะ สวัสดีกันตอนเย็นๆนะคะของวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็ถึงเวลานะคะที่เราจะทำการย้ายถิ่นฐานกันอีกหนึ่งรอบนะคะ อย่างเป็นทางการนะคะ กับการเก็บของนะคะนี่เลยนะคะ ตอนนี้ เหลืออยู่เท่านี้เลยนะคะ ออกจะรกๆนิดนึงนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับการ ย้ายถิ่นฐานกันนะคะ อย่างเป็นทางการนะคะ กับ การเก็บห้องนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรานะคะ ก็จะทำการย้ายอย่างเป็นทางการนะคะ ในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ เก็บไปเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ เดี๋ยวเรา ก็ จะได้เข้าไปอยู่บ้านใหม่กันนะคะ แล้วก็สิ่งของทุกอย่างนี้นะคะ ก็จะย้ายเข้าไปอยู่บ้านใหม่ด้วยเช่นกันนะคะ ก็ขอฝาก สิ่งของทุกอย่างนะคะ ให้อยู่บ้านใหม่อย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็ อยู่กันอย่างร่มเย็นนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ ช่วงนี้ก็จะออกวุ่นๆนิดนึงนะคะ ออกจะแบบอยู่ในช่วงของจุดเปลี่ยนผ่านนะคะ ก็เลยจะแบบมีหลากหลายเรื่องราวนะคะ เข้ามาจนทำให้แบบบางทีก็หายขาดหน้าหายตาไปนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และเดี๋ยวหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในภาควิชาการกันต่อนะคะ ช่วงนี้ก็จะแบบออกแนวแบบ เก็บเล็กผสมน้อยนะคะ อาจจะบอกว่ามีหลากหลาย เวอร์ชั่นนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะ ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนะคะ ซึ่งช่วงนี้ก็จะ อาจจะโผล่หน้าโผล่ตามาให้บ้างนะคะ อาจจะแบบไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวเท่าไหร่นะคะ เรื่องนี้ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็เลย ออกมา เพื่อให้เพื่อนๆหายคิดถึงนะคะ ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ งั้นขออนุญาตไปฮิโคซุรุต่อนะคะ บ๊ายบายค่ะ